I want you to love me like I'm a hot pie. Keep thinking of
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการแนะถิ่นกินเที่ยวอีกครั้งนะคะ ทางเสียง Thailand Cable TV ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับร้านกาแฟ และเบเกอรี่เปิดใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่า beenaround นะคะ ร้านนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานค่ะ แต่รับรองนะคะว่ากาแฟและเบเกอรี่ของที่นี่ค่ะ ต้องถูกใจคุณผู้ชมหลายๆท่านแน่ๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นในวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะคะ
Feel like I'm the only girl in the world. Like I'm the only one that you'll ever love. Like I'm the only one who knows your heart. Only girl in the world.
ร้านbeenaroundค่ะตั้งอยู่บริเวณ5แยกกกโพนี่เองค่ะ ด้วยการตกแต่งร้านที่ทันสมัยนะคะ โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทำให้สามารถดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ มีการผสมผสานเอาเฟอร์นิเจอร์แบบต่างๆมา mix and match กันได้อย่างลงตัว นั่งสบายหลากหลายบรรยากาศนะคะ ซึ่งก็ถูกใจลูกค้าหลายๆท่านเลยทีเดียว
Like I'm the only one that you'll ever love. Like I'm the only one who knows your heart. Only one. Want you to take me, want you to
ในส่วนของกาแฟนะคะที่นี่ต้องบอกว่ามีรสชาติแบบ original จริงๆค่ะ เพราะน้องปอเจ้าของร้านนะคะ ได้มีโอกาสไปฝึกทำกาแฟไกลถึงประเทศออสเตรเลียเลยทีเดียว ซึ่งก็มีหลากหลายเมนูนะคะ อย่างเอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ ลาเต้ หรือว่าจะเป็นเมนูที่หาทานได้ยากค่ะ อย่างเมนูคาราเมลมัคคิอาโต้หรือว่า flat white ซึ่งต้องบอกว่าถูกใจคอกาแฟอย่างแน่นอนค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่ชอบดื่มกาแฟ ที่ร้านนี้ก็มีเมนูอย่างอื่นไว้คอยให้บริการด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูชาเขียว หรืออิตาเลียนโซดารสชาติต่างๆ ซึ่งก็มีไว้คอยบริการเช่นเดียวกันค่ะ
Like I'm the only one who knows your heart. Only girl in the world. Like I'm the only one that's in command. 'Cause I'm
สวัสดีค่ะชื่อปอค่ะเป็น
สวัสดีครับ กอฟครับ
เจ้าของร้านเบียร์ลาวดูแลเรื่องกาแฟแล้วก็เบเกอรี่ที่นี่ค่ะ
ค่ะน้องก๊อฟล่ะคะ
ครับก็กอฟดูแลเรื่องอาหารครับ
เอาเรามาพูดถึงร้านกันก่อนดีกว่าbeenaround ไปยังไงมายังไงได้เปิดร้านนี้ขึ้นมา
คือตอนแรกปอจบ
ค่ะ
มหาลัย ที่ม.รังสิต
ค่ะ
ปีสี่ปุ๊บ ไม่อยากไปต่อต่างประเทศอยากทำงานที่กรุงเทพด้วยความเป็นเด็กปกติวัยรุ่นนะพี่อยู่กรุงเทพแสงสีเสียง
อ่าอ่า
ก็เลย พ่อต้องการให้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเพราะมีน้องชายที่นู่นที่เรียน high school อยู่แต่ว่า ปอก็เลยเริ่มต้นที่การเรียนภาษาลงไปที่6 เดือน ไปที่ออสเตรเลียที่รัฐซิดนีย์นะคะแต่ทีเนี้ย การที่จะอยู่ที่นู่นน่ะการใช้ชีวิตที่นู่น ต้องทำงานถึงจะใช้คุ้มค่าใช้ชีวิตคุ้มค่า
หรอทำไมเราไปเรียนเฉยๆไม่ได้เหรอ
อยากหาเงินนะพี่ พอดีเรียนเฉยๆถ้าเรียกพูดถึงเรียนภาษาเช้าเย็นกลับมันว่างแต่ยังไงที่นู่นก็ส่วนมากเขาก็ทำงานหาเงินอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ได้มีโอกาสตอนแรกเลยไม่ได้ทำเกี่ยวกับพวกนี้หรอก
ทำอะไรอะตอนแรกไปทำงาน
ไปทำ cleaner
นะ
cleaner
cleaner ที่พวกทำความสะอาดทั่วไปเนี่ยนะ
ใช่พี่พอไปทำ cleaner ปุ๊บ เฮ้ยมันทำกะกลางคืนแล้วมันกลับดึกแต่ตอนในช่วงที่เราเรียนจบ มันว่าง
ค่ะ
พอก็เลยไปสมัครร้านหนึ่ง เขา เขาให้เขาทำเกี่ยวกับคาเฟ่คาเฟ่ของฝรั่งนี่เปิดตอนเช้าแล้วก็ปิดตอนบ่าย
ค่ะ อ้าวเหรอ
ก็เลยไปตอนเช้าไปสมัครเพราะตอนเช้าช่วงนั้นยังว่าง ได้มีโอกาสได้ตอนแรกเป็น kitchen hand ก่อนก็คือได้ทำครัวทำอาหาร
อ่าอ่า อ่า
สักพักคนร้านเขาคนเยอะมากก็เลย เขาก็เลยค่อยๆถ่ายทอดเรื่องกาแฟให้
จับพลัดจับผลูกันนะด้วยความที่ลูกค้าเยอะทำไม่ทันก็ต้องสอนเรา
สุดท้ายคือหมดเลยพี่แล้วก็ได้ก็ใช่ค่ะ
ทำได้ทั้งหมดเลย
แต่เรื่องขนมเนี่ยคือจบเกี่ยวกับด้านโรงแรมและภัตตาคารมาอยู่แล้วใช่ค่ะก็เลย ได้มีโอกาสรู้เรื่องเกี่ยวกับเบเกอรี่หน่อย
แล้วเห็นบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้มาสายตรงทางด้านร้านกาแฟโดยตรงปกติทำอะไรอยู่ที่ไหนกัน
ก็จริงๆแต่ก่อนครับทำ marketing ในโรงแรมกรุงเทพครับทำเซลล์ทำ
อ๋อ
marketing ให้
ค่ะ
อย่างปอก็เพิ่งกลับมาจากออสเตรเลียเมื่อประมาณพฤศจิกาปีที่แล้วเอง
ค่ะ
ก็เลยแม่อยากให้ช่วยทำงานที่บ้าน
อ่า
ก็เลยเออโอเคงั้นก็ขอแม่เลยแม่งั้นเปิดร้านกาแฟแล้วแม่เขาก็ชอบอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
เขาก็เลยโอเคงั้นเปิดให้แล้วทีนี้ปอก็เลยได้มีโอกาสได้เปิดร้านกาแฟแล้วก็เอาเบเกอรี่ช่วงเวลาที่อยู่กรุงเทพบ้างที่ได้ทำก็เลยมาเปิดร้านนี้
ก็เรียกได้ว่าดูแลธุรกิจของที่บ้านด้วยคือโรงแรมเนาะแล้วก็มาทำร้านตัวเองด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนกาแฟกันทีหลังแต่ตอนนี้อยากถามทั้งสองคนก่อนว่าการตกแต่งร้านที่จะเห็นว่ามันเป็นสไตล์ที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆนะอันนี้เรามีความคิดยังไงที่เรามาแต่งร้านแบบนี้ค่ะ
จริงๆปอเป็นพวกชอบอะไรเรียบๆบางที
ค่ะ
แม่ก็มาช่วยพ่อมาช่วยก็ใส่อะไรเข้าไปทีนี้ปอก็เลยค่อยๆเริ่มเอาอะไรต่างๆเข้าไปอย่างรูปข้างบนก็เป็นรูปที่ปอถ่ายกับมือว่ามีประสบการณ์ที่ไหนบ้างที่ซิดนีย์ที่ไทยบ้างแต่ส่วนมากที่เป็น
ค่ะ อ่า
ที่ซิดนีย์
ค่ะอันนี้ก็คือเราถ่ายเองเหรอคะ
ใช่ค่ะทุกรูปค่ะ
นอกจากภาพที่ตกแต่งด้านหลังแล้วพี่จะเห็นตรงฝ้าอันนี้แบบว่าอันนี้คือความ
อันฝ้าผนังอันนั้นคือวาดเองเหมือนกันพี่
นี่
มันเป็น
นี่คือฝีมือการวาดของเราเลย
ใช่ค่ะวาดเอง ปออยากให้เห็นปออยากเปลี่ยนคนกินกาแฟให้เขากินได้ถูกต้องว่ากาแฟที่แท้จริงอ่ะเป็นยังไงอย่างทำไมปอถึงทำกาแฟเย็นเป็นชั้น
อืม
ปออยากให้เห็นว่าสัดส่วนของกาแฟร้อนมันจะอยู่ข้างบนนี่คือสัดส่วนของกาแฟเย็นก็คือมันเป็นไซรัปเพิ่มเข้าไป
อ๋อ
ความเป็นกาแฟเย็นก็กาแฟร้อนกาแฟเย็นกาแฟแท้ๆก็ยังคงอยู่ที่ในแก้วกาแฟเย็นและก็กาแฟร้อนเหมือนเช่นกัน
อืมเพราะว่าโดยส่วนมากตามบ้านเราก็จะผสมกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
ใช่
เขา
สูตรอะไรใดๆทั้งสิ้น
จริงๆตอนแรกปอถูกตินะคะว่าเอ้ยกินยาก
เอา
ทำไมดูดขึ้นมาหวานปอก็เลยอธิบายว่าคือจุดเด่นของร้านเนี้ยไม่ได้มันสวยงามด้วยและอีกอย่างก็ให้เห็นว่ากาแฟที่แท้จริงอ่ะเป็นยังไงกาแฟร้อนก็ต้องเป็นอย่างนี้
เอา อืม
กาแฟเย็นก็ยังต้องเป็นอย่างนี้
แนะนำกาแฟมาสักขนาดนี้เดี๋ยวมาถามกันบ้างดีกว่าว่ากาแฟที่ร้านเรามีแบบไหนกันบ้าง
กาแฟก็เหมือนกาแฟทั่วๆไปค่ะแต่ว่าปอจะนำ การที่ปอไปอยู่ซิดนีย์มาเอาเข้ามาผสมด้วยก็เป็นพวก ที่มีเพิ่มก็เป็น flat white
อืม
แต่ว่าแมคคิอาโต้ที่นี่ที่ไทยก็เริ่มมีแล้วแล้วก็เป็นพวกพิกาโลอะไรอย่างนี้ก็มีแล้วแต่ว่าจริงๆแล้ว มันกาแฟมันเหมือนกันแต่ว่าบางทีแต่ละประเทศเรียกต่างกัน
อืมก็มีพวกนี้แหละที่แบบสามารถมาทานที่นี่ได้แล้วที่สำคัญก็จะมีพวกของว่างด้วย
ใช่ของว่างค่ะตอนนี้ก็ ค่อยๆเพิ่มเมนูเข้าไปเพราะว่าทำคนเดียวด้วย
อืม
ก็เลยค่อยๆใส่เมนูเข้าไปเข้าไปทีละอย่างทีละอย่างออกมาทีละอย่าง
ค่ะมีอะไรบ้างที่แบบว่าจะต้องมาทานเลยที่กำลังจะมีเกิดขึ้นเนี่ย
เออจริงๆก็ชอบแบบทานอาหารพวก fusion food นะครับก็ถ้าแนะนำเลยจะเป็นพวกข้าวผัดต้มยำทะเล
ข้าวผัดต้มยำทะเลไม่ใช่ข้าวผัดทั่วไปแล้วเอารสชาติของต้มยำมาใส่
ใช่ ใช่มันไม่ใช่แบบเฮ้ยข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่ตามบ้านอะไรอย่างนี้มันก็จะมีแบบเป็นข้าวผัดต้มยำทะเลครับแล้วก็
อ่า
ที่เด็ดเลยจะเป็นพวกสลัดผลไม้แล้วก็มีปลาทอดเหมือนเป็นสเต็กปลาให้อะครับ
สเต็กปลาพวกสลัดผลไม้พวกนี้ที่นี่ก็มีจำหน่ายเหมือนกัน
ใช่ จริงๆคือคิดไว้แล้วว่าอยากทำเป็นเวลา
อ่าก็คือมีเวลาเหมือนกับตามร้านทั่วไปเลยเปิดเวลานี้เวลานี้
ใช่ ใช่ตามร้านทั่วไปใช่
ใช่
สามารถมาทานกลางวันได้หรือว่าเย็นได้
ใช่ กลางวันและเย็นแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เป็น all day ไปเลย
อืม
ใช่
ของว่างก็เป็นพวกแพนเค้กแล้วก็วอฟเฟิลนี่กำลั
กำลังมาเลยนะทุกคนมานี่ต้องสั่งเลยใช่ไหมคะ
งมาเลยค่ะ ใช่ค่ะ
I'm the only one that you'll ever love. Like I'm the only one who knows your heart. Only girl in the world. Like I'm the only one that's in command. 'Cause I'm the only one who understands how to make you feel like a man. Only girl in the world. Girl in the world. Only girl in the world. Girl in the world.